โอ้ยบักหลายทั้งเทิงหมดอ่ะเอาจากไหนดีเขายงหลังเลย เออลอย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  ปีเตอร์ลากหัวไปยังไงเข้าชี้ตะแหลเอาโอเลี้ยงบักโดดครับ โดดสุกให้หลังเขาอยู่เลยปีเตอร์บอกตายดีกว่านะ นี่ครับแข่งกระซับมิดได้ไปหน่องนะคอยกันจะเป็นคนภาค ให้ครับผมสำหรับแค้นใดเป็นแค้นใดนะอ่านซื้อผิดอ่านบ่ถืออ่านขออภัยครับผมนะ หลายแค้นไปหน่องนะโอ้โหนี่มันสุดยอดจริงๆนะผมนะโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับกดแล้วครับ เอาละพี่น้องป้องไปนี่ก็เป็นการแข่งกระซับมีถ้ามานับมึงก่อนว่ามันมีจากแค้นมีจากทีม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ทีมนะผมเผื่ออยากปิดไหมโอเคทั้งหมด12ทีมครับผม มีแค่ในบ้าน1 2 3 4 5 6 7 7มี7แค้นครับผมรอบแรก7แค้น พี่น้องครับผมไทยบ้านทีมหนึ่งครับยังไม่โดดทีมสองโดดลงไปหัวสักไปแล้วเรามาดูแคนบึงการนะครับบึงการหัวสักไปที่สุสานนะผมนะ NB1 ครับผม NB1 นะครับโอ้โหได้รวยลายไม่รู้ว่าเจิดไปทางไหนน่าจะมาที่ แม่โรงสีนะครับน่าจะมาโรงสี NTVG นะผมนะ NTVG Sport นะลงหัวดูดาวกันเลยทีเดียวนะ เรามาดู T in 1ครับโอ้โหยึดหอนาฬิกาไปแล้วนะจังหวะนี้ เรามาดู AS กันหน่อยครับ ASE Sport ครับโอ้โห AS น่าจะมุดดำน้ำว้าย ไปใส่ละ AS อ๋อผู้เดียวมันเอามาเพียรเหรออ๋อเมื่อกี้น่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตครับเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตหลุดไปนะ ผมก็ตกใจหมดนะผมว่าน่าจะลงเกาะแก้วนะ AS นะผม เรามาดู KK นะผมนะ KK นักรบกุ๊กไก่วะนะฮะลงไปที่พีคกันเลยทีเดียวนะโอ้โหใหม่ก็ ตัดไปที่ทีม12ครับโอ้โหนะเป็นไทยบ้านอีกหนึ่งทีมครับบักฟิล์มปีเตอร์สุดสวยมาตองก็มานะผมจังหวะนี้ โอ้โหนะจังหวะนี้ครับอยากจะไม่ได้ยินเสียงกันตื่นเต้นกันอะไรบ้างยังไงก็มีเสียงโกโหวันไหวยังไงปีเตอร์ได้เข้ามาส่องดูจังหวะนี้ครับยังไงต่อครับยังไงปีเตอร์จะเอายังไงต่อครับจังหวะนี้เขาตัดสินใจงวกด้านซ้ายดูงวกแล้วยังตื่นตกใจเมื่อกี้ว่าสุดสวยเป็นอะไรเหยียบน้ำหรือเปล่านะปีเตอร์เขาได้ตะโกนหาสุดสวยว่าไม่ได้เหยียบน้ำหรอกมันเหยียบมือขี่ม้าซื่อๆเลย สุดสวยได้ต่อไปนะผม ปีเตอร์ได้ตะโกนไปบอกว่าเอ้าอิมเตียว่าสนะเสียดออกได้ขี่ม้าน่ะก็ได้ยังไม่ไกลข่อยแล้วเจ้าเลยนะ จ้ามันสุดสวยนะมือขี่ม้าเอาแล้วจังหวะนี้ครับปีเตอร์อยากวิ่งขึ้นด้านบนนะบักฟิล์มบอกขออ้อมด้านขวดมันมาตองมันขออ้อมมันมาตองบอกจะฟ้ามันว่าขี่ม้าอะไรแล้วนี่ นะปีเตอร์บอกอีซานแล้วเลยว่าเลยเห็นกระดากไวๆมันนะโอ้ยบักหลายทั้งเทิงมันนะเอาจากไหนดีเขายงหลังเลย ลอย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  ปีเตอร์ลากหัวไปยังไงเข้าชี้ตะแหลเอาโอเลี้ยงบักโดดครับ โดดสุกให้หลังเขาอยู่เลยปีเตอร์บอกตายดีกว่านะ ปีเตอร์บอกแม่เมื่อติดพิษติดพิษมาเลย ติดพิษเอ้ยอย่าพามันติดพิษเอ้ยตายซ้ำเจอทีอินวันล่อไปแล้วครับเมื่อกี้โอ้เราตัดไปดูทีอินวันก่อนครับโอ้ทีอินวันมาไหนโอ้โหล่อไปหนึ่งแล้วจังหวะนี้เก็บของด้วยลายเอาทีอินวันมันพูดอะไรคาเนอะ นะโอ้โหยังไงโอ้ทีอินวันล่อบักฟิล์มไปอีกครับโอ้หัวแตกครับเอาเรื่องนะครับโอ้โหคนนี้นะครับโอ้แหลงแดงกันเลยทีเดียว จากแคนทีอินวันนี้ยังเหลือ4นะครับผมโอ้ถือว่าน่าจะเคลียร์แบบ เคลียร์เรียบร้อยหรือเปล่าครับแต่ว่าไทยบ้านทีม12แตกไปแล้ว2คนนะครับผมเหลือสุดสวยกับมาตองมันสุดสวยบอกว่า ค่าเซ็ตขี่ม้าอยู่เฝ้าขึ้นไปใส่วะนะ มึงขี่ม้าอยู่มันเฝ้าขึ้นไปโพดมันว่าตายซ้ำมันนะ มันเสียบด่ากันสุดสวยบอกว่าเก็บตายเมียมง่ายนะ โอ้สุดสวยบอกเสียบด่ากันเลยเดียวเอาตัดมาที่ KK ก่อนครับโอ้ยังฟาร์มอยู่ที่พีคอยู่ครับตัดที่ AS ก็ยังฟาร์มอยู่ครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะโอ้ BT มันเอาละโอ้ผมตัดมาตรงนี้เหลือ1คนได้ไงครับโอ้โห NTVG ครับเหลือ1คนนะไปแตกที่ไหนไม่รู้ครับ โอ้โหนะฮะเหลือ1คนกันเลยทีเดียวนะ NTVG ครับผมนะ ฮะเราต้องตัดมาดูก่อน ฝั่งนี้ NB1 นะครับยังฟาร์มอยู่นะครับตัดมาดูบึงการก่อนครับบึงการก็ยังฟาร์มอยู่แต่ว่าเพื่อนหายไป1คนนะ โอ้ไม่รู้โดนใครสอยไปแล้วตัดภาพไปที่น่าจะเป็นซันดี้นะครับโอ้ซันดี้ขี้ไม่ล้างน่าจะเก็บตีของบึงการไป1นะตรงนี้น่าจะยิงสุยดากหรือว่ายิงติดเล็บขบอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับผม เดี๋ยวต้องรอดูรายละเอียดอีกครับผมว่าความแม่นของเขา ยิงขนาดไหนครับดูการเล็งของซันดี้ก่อนนะ ดูการเล็งครับเป็นการวางเป้าไว้เกินเลยครับผมนะโอ้โหนะเป็นการน่าจะยิงติดเล็บขบนะดูจากสถานการณ์แล้วครับโอ้โหยิงติดเล็บขบนะ เอาละตัดมาที่ทัดบูครับโอ้ทัดบูอยู่ไหนครับเมื่อกี้โอ้โหยังไงอยู่ที่เกาะแก้วครับน่าจะเจอกันแล้วผมหนูหงบอกว่าเดี๋ยวเฝ้าได้มันว่าเก็บเห็ดละโงกกันนะ หนูหงมาเลยสมหวังบอกเลยมันอยู่พี่เราอ้อมเลยมันนะสายตุ้ยบอกอยู่ใส่ว่ามันบ่เห็นมันนะอยู่เพียอยู่เพียนะใส่นะยังว่าอยู่เพียนะ น่เห็นแต่ด่างมันอยู่เขาจอบด่างมันอยู่นะ สมหวังบอกเอายิงกับบ่กล้าเพียงเอ้ยมันกูย่านหลายมันจีตัวอูดแล้วนะ จากวันนี้ครับสมหวังนะ บ่ไหวมันจะยอดครับมันเห็นจังไหนนะไปยังไงจ้าเอ๋บอกเนี่ยมันมาเอิญมูนะจ้าเอ๋ยิงนะ ไอ้มันยิงสุยหูนะสมหวังบอกตื่นเบิดเนาะอย่าเฝ้าได้ละว้าจ้าเอ๋นะ ตายซะมันสมหวังเมียงมันขี่ขี้เกียจบ่เนี่ย ขี่ขี้เกียจมาอยู่นี่โอ้โห AS โอ้โหจังหวะนี้ AS รอไปแล้วครับสมหวังบอกห้ามเอ้ยขี่ขี้เกียจวะอยู่บ่องบันไดนะ เอาละเอ จังหวะนี้ AS ก็เหลือ3เหมือนกันครับผมนะยังไงครับวัดกันนั้นโอ้ยล้มไปนี่ครับไข่เค็ม โดนไปครับเจอทัดลากหัวแบบ เอาเรื่องนะครับจังหวะนี้ครับเอสเหลือสองคนครับโนบิตะล้มไปอีกหนึ่งครับมันจะไปเห็นจังไหนมาเด้อไข่หอมบอกว่าจะฟ้ามาเด้อมันจะฟ้าตายมาเด้อ โอ้โหนะน่าจะโดนโถมหรือเปล่าแล้วตัดภาพมาที่ ทีมฝั่งไทยบ้านโถมหรือเปล่าน่าจะโถมเข้ามาแล้วครับหนูหงบอกเล่นรวยลายไม่ได้เก็บเห็ดบ้านได้แล้วยังเฝ้าเขาเลยสายตุ้ยบอกว่าได้เก็บเห็ดแล้วโง่กันนะ ท่านบอกบ่สนใจเราจีเขาแล้วนะบักท่านโอ้โห ยังไงครับทัดบูจังหวะนี้มันอยู่ใส่แล้วดึกระเบิดไปว่าอยู่ใส่ละสองคนเนี่ยเดี๋ยวตัดภาพบึงเอเอสก่อนครับกำลังเดือดเอเอสบอกว่ามึงดึกไปยังระเบิดกูขี่รถหนีแล้วบักปอบมันว่า บ้าเหรอใครจะอยู่ล่ะคนว่าเปิดอ่านลานก่อนมันว่าไปแล้ว ตัดภาพมาที่ซันดี้เลยครับฝั่งนู้นได้บอกโอ้ซันดี้ครับยังไงไทยบ้านเจอกับทีมไหนไม่รู้นะผมซันดี้กับบึงการหรือเปล่าโอ้มาดูบึงการล้มไปหนึ่งครับเพื่อนโอ้ โหเหยียบน้ำไปน้ำไหลกกเผาเด้อนะบึงการร้อยน้ำไหลหมดเลยนะบึงการล่มนี่เอาแล้วบึงการทีวียังไงต่อครับโอ้พันลำก่อนนะเหยียบน้ำข้ามเอ้ยใส่เกือบเดียวนะ โอ้บึงการทีวีล่อไปแล้วล้มหรือเปล่าครับเพื่อนบอกมันล้มแล้วนะ แล้วเขาว่าแล้ว มือนี่อย่างมุดมือฉีดตมนี่อย่างมุดเดี๋ยวนะปากคาบนะตักแตกไปแล้วบึงการยังไงอู่ซันดี้ก็ล่อเหมือนกันจังหวะนี้ครับบึงการเหลือสองครับผม แตกบึงการเหลือสองครับผมโอ้โหนะฮะเหลือไทยบ้านทีมเดียวคนรุ่นครับโอ้ไม่ไหวจริงๆนะผม แต่โอ้บึงการโหดจริงๆครับเกมนี้เก็บไป3คนนี้เก็บไป2นะครับ โอ้โหมันสุดยอดดูครั้งแรกสวัสดีครับผม ทุกคนฝากกดติดตามเพจด้วยครับผมนะ stream ทุกวัน8 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับผม เอาละจังหวะนี้บึงการครับโอ้โหเรามาดูแป๋วแหววก่อนว่าไอ้ห่ามึงเอ้ยมันตายนี้ป๋ากูเทียบนะ ตัดภาพมาดูไทยบ้านทีมหนึ่งก่อนครับไทยบ้านทีมหนึ่งน่าจะเคลียร์สถานการณ์เรียบร้อยครับจังหวะนี้บึงการเรามาดู NB ก่อน NB ยังไม่ได้สู้กับใครนะครับ NB1 นะผมนะยังไม่ได้สู้กับใครครับหนุกหนานไปครับผมนะ NB1 หรือว่า number 1ใช่ไหมnumber 1นะผมนะตัวย่อเป็น NB1 นะผมนะ ตัดภาพไปที่ NTVG น่าจะน็อกดาวน์ไปแล้วครับผมนะ โอ้โหตัดมาดูทีม6ครับมัน3 in 1 นะครับ 3 in 1 e sport นะผม ยังไม่ได้ บาดเจ็บอะไรทั้งสิ้นนะยังเหลือครบผมแต่ว่าเก็บไปแล้ว3 คิวรวมนะผมนะกับทีม 3 in 1 หมดนะ ตัดไปที่ AS นะผม AS ก็จุกตับกันเลยเดียวนะจังหวะนี้หนีออกมาจากเกาะแก้วพิสดารนะผมนะ มันน่ากลัวจริงๆทั้งหนามทั้งขี้หมาอะไรเต็มไปครับผมอาจจะทำให้ลื่นหัวแตกได้ครับเขาตัดสินใจขี่รถออกมากันเลยนะ AS โนบิตะแล้วก็ไข่หอมนะออกมาเลย ตัดมาที่ KK นะผมนะโอ้โหนักรบกุ๊กไก่นะยังเหลือทีมครบนะรวยไหลไปก่อนนะจังหวะนี้ยังไม่พร้อมเลย ยังไม่ได้เจอใครครับตัดมาที่ไทยบ้านทีม12ครับผมเหลือมาตองครับผมมาตองบอกขอเล่นนอกบอกแล้วสูตรลับนะสูตรสวยบอกว่านะโอ้โหจอบก่อนมันนะโอ้โหมันแสบดากจริงๆเมื่อกี้โดนยิงมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมติดตามไอ้ตอนนี้เล่นดีบดีแรกๆเล่นน่ะมีอันบัว วาย อีหลีเตีย ทุกคนฝากแชร์ด้วยครับขันม้วนกับฝากแชร์ด้วยบ้างนะอันนี้เป็นการกระซับมิตรแต่หลายแค้นนะเนี่ยว่าอะไรอยากมีกิจกรรมดีๆก็ติดตามไว้นะ NTVG ได้แตกไปแล้วผม เอานี่ครับรถก้อนมาโอ้โหโนบิตะครับผม นะฮะ 3 in 1นะผมนะ number one ทีมันยิงใครไม่รู้เปิดไปดูกัน ไม่รู้ล่อเอาฮะล่อใครแล้วเมื่อกี้ แสนดีล่อใครครับเห็นผู้ใด ยิงผู้ใดมัน มันแสบดากเลยแตกไปครับเมื่อกี้ใครแตกครับเมื่อกี้เห็นชื่อไม่ทันครับผม น่าจะเป็นสูตรสวยหรือเปล่านะโอ้น่าจะเป็นสูตรสวยบอกครับผมมาตองบอกอยู่นี่ครับโอ้โหมาตองบอกโอ้โหอะไรวะโอ้โห ไม่ไหวจริงๆมาตองต้องแบกทีมแล้วจังหวะนี้ เอาเรื่องครับโอ้โหเพลินเลินพาลัน นะฮะซินดี้ นะครับบึงการ2-3นะผมนะ แป๋วแหววนะครับผม สายตุ้ยครับหนูหงทัดบู้โอ้โหทีมนี้น่าจะเป็นบักทัดนะผมนะแบกยาวๆเลย สุดสวยนะหมื่นขี้หมาตายนะเมื่อกี้นะ เอานะแต่ยินเสียงรถมาแล้วเนี่ยยังไงครับมีรถหรือเปล่าครับเพื่อนบอกยังไงส่องดูสิสายตุ้ยบอกมันโอ้โหมันโดนยิงเข้ามาไม่ไหวนะครับโดน XM8 จากด้านขวามาครับเสียงรถก็มาโอ้ซ้ายขวาซ้ายโอ้โหไม่ไหวจริงๆครับโอ้โหแสบดากกันเลยเดียวทัดบู้ครับยังไงครับ เพื่อนแตกไปหมดแล้วครับทัดบอกไม่ไหวจริงเปิดอะไรก่อนครับเหลือคนเดียวครับไหลจริงๆโอ้โห โดน KK ล่อไปครับทัดบอก5 ขวบเงี้ยนะโอ้โดนโถมเอาครับผมนะ เราตัดไปดู KK ก่อนครับเมื่อกี้ โอ้โห KK ขับรถมาเจออีกที่ครับมันยังไงครับเล็งไปหัวมันลากเด้งครับผมยังไงโอเคเคบอกล้มไปหนึ่งโอ้ยเมื่อกี้หนามไหลตายทวนเลยนะโอ้เจอกับแคนไหนเมื่อกี้ทีอินวันหรือเปล่าโอ้ไม่นะไม่ใช่ทีอินวันครับผมนะเจอกับแคนเนี่ยฮะ number one นะผมโอ้โหหนึ่งตี้กันเลยเดียวโอ้ยังไง number one number one ออกไม่ยังไม่เสียบด่างเลยไม่รู้ หัวโอ้ยังไงครับ มันโอ้โหเข้าบางแต้เลยเพื่อนโอ้แฟนหนูนาบอกจอบกันนะตรงนี้ ตัดไปที่ซินดี้บอกขอจอบกันอัพซินดี้บอกลงไปหนึ่งมาเลยยานมันนะโอ้ลากไปแตกไปหนึ่งครับโอ้โหนะเจอทัดบูรัดเอาหรือเปล่าเราต้องมาดูก่อนเมื่อกี้ทัดบูมาหลอยด้านหลังครับผมโอ้ทัดบูนะเหลือคนเดียวทำเสียจริงๆนะคนนี้โอ้เอาเรื่องครับทัดบูทำเสียจริงๆนะผมโอ้เหลือคนเดียวแต่ไม่ยอมหนีครับแต่ว่าไปหลอยด่าเขาก่อนนะผมเป็นการศูนย์ที่เพื่อนตายไปอ่ะจ้าเอ๋มันนะมันเสียบด่าอีนี่ผู้ใดนี่มันน่าจะใส่ไปเนอะก็มาดีครับก็มาดีครับก็มาดีครับ วงไม่น่าจะรอดวงหรือเปล่าเราต้องดูก่อนรอดไม่รอดรอดไม่รอดรอดอย่างรอดวงอยู่นะครับ ตื่นติ้นครับผม ยังไงครับ ล่อไปครับเรียบร้อยครับทัดบูครับเรียบร้อยครับมาไงไม่รู้ครับทัดล่อไป4 คิวแล้ววันนี้ จากวันนี้อันไทยบ้านทีม2เหลือคนเดียวครับแต่มาที่บึงการเหลือ2คนครับนะฮะโอ้ number one ยังเหลือเต็มทีมครับผม เต็มที่กันเลยทีเดียวครับหมดหรือยังครับเมื่อกี้ น่าจะปะทะกันแบบแสบดากกันเลยทีเดียวเรียบร้อยไปครับเน่งโดนยิงหัวไปแล้วครับโอ้น่าจะหมดตี้กันเลยทีเดียวสำหรับ KK ครับผมนะ นักรบกุ๊บไก่ครับผมนะออกไปจากแมปกันเลยทีเดียวหมดตี้แล้วผมนะ โอ้โหหมดเลยครับเจอ number one ดักเอาเรียบร้อยครับผมนะโอ้โหมาผิดท่าจริง บึงการเดือส่วงครับจังหวะนี้ ยังไงครับมีอะไรเกิดขึ้นแล้วจังหวะนี้บึงการสาบไปแล้วใครขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อกี้โอ้โหยังไงครับบึงการเหลือสองแต่ก็ไม่หวั่นโอ้ยขวยมดนะเมื่อกี้ยังไงครับเลงไปแล้วแต่ว่าเบียมเอ้ยมืนขี่ตะลึนมันนะ ไม่ไหวจริงๆครับเพื่อนบอกมึงมันเรียนดีๆแล้วมาฆ่าดิวันนั้นจะมืนไหลนะโดนเพื่อนดุไปครับเมื่อกี้โอ้โหนะ KFC โดนเพื่อนดุครับตบบ้างแต้ไปหนึ่งทีเป็นการสั่งสอนนะ โอ้โหเมื่อกี้ทีวีได้สั่งสอนเพื่อนมึงจะเรียนดีๆวะนะขี่มงขี่ม้ากับเบิ้งแนวนะโอ้โหลำหรือเปล่าครับเมื่อกี้ ลงไปไหนแล้วครับ อย่าฮะตัดไปที่ number one นะยังวิ่งเข้าวงนะครับผม ตัดไปที่ยังไงวันนะโบตี้นี้ครับผมโอ้โหนะทีอินวันนะครับน่าจะเจอกับตี้ทีอินวันนั่นเองเมื่อกี้ โอ้ยังแซบเสื่อยครับตี้ทีอินวันนี่ครับโอ้โหวงบีบมาจังหวะนี้เหลือ14แล้วผม โอ้โหยังไงครับมันดูเดือดจริงๆนะจังหวะนี้ ยังไงครับรวยหลายที่นี้ยังรีบเอสโซนก่อน นะฮะขอจอบลอยก่อนรีก่อนนะผมโอ้เอาเรื่องนะครับแต่ละแคนเราต้องมาดูกันโอ้ AS จังหวะนี้เหลือ2คนตั้งแต่ออกมาจากเกาะแก้วพิสดารก็ยังรอดมาอยู่นะผมนะ เหลือ2คนนะตัดไปเรื่อยๆครับผม นะฮะมัดตองยังรี่อยู่ครับโอ้โหรวยหลายเลยไม่ฆ่าใครเลยมัดตองโอ้โหนะพาเพื่อนลงไปเหยียบขี้หมาแล้วก็ เหลือคนเดียวครับผมนะโอ้โห สุดยอดจริงๆไปห้อง แป๋วแหววนะครับโอ้โหแป๋วแหววยังไงจะลัดหรือเปล่าจะหาลัดจากได้คิวหรือเปล่าแป๋วแหววบอกวิ่งวิ่งลงไปครับผมยังไงครับแป๋วแหววเล่นๆจะใกล้รีบเป๊ะเลยโอ้โหยังไงรีก่อนพี่น้องโอ้โหนะจังหวะนี้ยังไงครับแป๋วแหวว แป๋วแหววยังไงหลบซ้ายหลบขวาอยู่นะโอ้โหสองเราต้องตัดภาพไปที่บึงการก่อนนะโอ้บึงการโดนรอดมันแบมเอ้ยบางครั้งเนี่ยมึงบูกูไตแล้วซ้ำก่อนจะไม่ได้อะไรบึงการบอกว่าซ้ำไป1คิวก่อนจะไม่ได้แล้ววิ่งออกมาครับทั้งระเบิดตัวมันเป็นเข่ากัน โอ้โห ถึกพิษถึกพิษถึกพิษลูกพี่พันยามาแล้วครับน่าจะโดนบึงการเหลือคนเดียวครับตื่นเต้นนี่ตายซ้ำมันนะโอ้โห นะเจอทีอินวันล่อเอานะเมื่อกี้โอ้โหทีอินวันมาแบบตึงนะทุกคน เล่นมาแบบทีมเวิร์กสเต็ปยิงเอาแล้วแป๋วตายตัวนั้นแป๋วแหววโดนอะไรวะหงายท้องอะไรเดียว โอ้โหเอาเรื่องนะคนนี้รอดไป4คิวนะสำหรับทีมทีอินวันนะแต่ว่าเหลือ3คนนะผม ทีอินวันแสนดีนะเดสมอลเล่ไปนะเมื่อกี้นะโอ้โหยังไม่ได้ซูมดูอะไรนะ ซูมดูปวกหรือเปล่านะ จังหวะนี้เหลือ8คนครับผมเหลือ8คนเรานับตี้ก่อนนะโอ้โหนับตี้ก่อน1ตี้2ตี้3ครับเหลืออยู่3ทีมนะทุกคนนะโอ้มาตองบอกว่าจะจ่อไปเรื่อยๆก่อนครับเพื่ออันดับที่สวยงามเลย โอ้โห ทำดีนะครับทำดีครับเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆครับผมเอาละมาตองครับจ่อไปก่อนเอาตัดภาพไปที่ซินดี้นะผมซินดี้ ซินดี้หรือซันดี้นะมั้ย นะแคน number one ตรงนี้เหลือ4คนนะผมโอ้ถือว่าเล่นแบบว่าเล่นเข้ากันจริงๆครับเหลือ4แบบว่ามาครับผมน่าจะเป็นทีมเวิร์กจริงๆนะ นะฮะเนี่ย NB ครับผม NB ลากหัวไปลูกนี้โอ้โหนะมันนกเกือบตายครับลากก็ ปล่อยพ้นมาเลยเอานะ NB number one จะอ้อมด้านบนเพื่อนครับผมตัดภาพมาที่ number one ครับผมนะแล้วก็ที่ in one นะผมโอ้โหล่อกันแล้วสองตีนี้ มาแล้ววันนี้ครับวันนี้ท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจผมนะครับผม สวย นี่เป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์เพื่อชิงเกงในมือสองกันทีเดียว เสียบดากแล้วนะทีนมันบอกว่าโดนด้านบนแล้วเพี้ยนเลยครับนะทางวันนี้ทีนมาได้ตะโกนบอกเพี้ยนแล้วว่าอยู่ด้านเทิงนะ โอ้ยังไงระเบิดผู้ใดมาโอ้ยไหลแต่ว่าเสียบดากกันเลยเดียว โอ้โหยังไงครับโอ้ยยิงระเบิดใส่เจ้าของมาแล้วนะ น่าจะเจอพิษของ VSS ไปแล้วเมื่อกี้สะอึกสะอื้นกันเลยเดียวโอ้บาตองบอกว่าไม่ส่วนโลกครับจังหวะนี้โอ้แบกทีมเหลือคนเดียวยังไงครับเล็งแล้วเล็งอีกยังมาหาเป้าหมายไม่เจอนะสับไปก่อนแล้วจะปั๊บนะ โอ้ยเอ็นนะโอ้โห number one ล้มไปหนึ่ง number one ยังไงครับโอ้โหมาฝั่งนี้เพื่อนครบด้านไกลตัดมานี้ยังไง number one ยิงอะไรไม่รู้ M79 น้อย ยังไงครับยังไงลูกตอกลากไปล้มไปหนึ่งครับโอ้โหยิงรัวๆพันลำไปด้วยครับ น้องกุหลาบมาดีครับผม เดือกไปอีกเรียบร้อยครับจังหวะนี้เหลือกี่คนเดือกไปอีกครับผม โอ้โหยังไงยังไงได้ยินเสียงจากด้านหลังอย่าเว้ยผู้ไหนเดี๋ยวมาเลยเว้ยนี่เขามาบอกกันนะยังไงครับ ลงไปอีกหนึ่งครับโอ้อยู่ด้านในนะยังไงยังไม่หมดครับรอไปอีกเดี๋ยวอีกคนเดียวครับ ได้หรือเปล่าครับ NB1 โอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โห สุดยอด7 kill อะไรเดียวคนนี้ต้องไล่ให้แล้วครับแบบนี้โอ้โห เกียรติ kill นะมันเกินไป จาก number one นะวันนี้ล่อไป7 kill เลยครับโหดเกินครับ จังหวะนี้ 3-1จังไงมาตองหรือเปล่ามาตองน่าจะโดนลากด่าครับมาตองครับยังไง 4-1 แล้วครับจังหวะนี้โอ้โห number one โดนไปแล้วยังไงชุบเพื่อนได้หรือเปล่าจังหวะนี้ไม่ไหวจริงๆมาตองบอกยังไงมาตองบอกพันลำก่อนก็มาดิครับไอ้มาแล้ววะ เว้ยยิงเอียงมาบอถือกันนะ ยังไงครับโอ้ 3-1 ครับมาตองไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่านี่ยิงสุยกว่าหู สุยกว่าหูไปอีกไม่แต่ครับ สุยอีกว้าใหญ่จังสั่นมานะ เรียบร้อยครับโอ้โห number one ครับ โอ้ต้องยอมรับฝีมือเขาจริงๆนะผมนะ โอ้โห8 kill ครับผม สำหรับคนนี้ครับโอ้โหล่อไปเลย โอ้โห number one นะผมนะ เราต้องมาดูอันดับหนึ่งก่อนนะผม number one ได้ไปครับอันดับสองเป็นไทยบ้านนะจากมาตองไม่ได้สัก kill เลยครับผมนะ อันดับสามเป็นทีอินวันนะอันดับสี่เป็น AS อันดับห้ายังเป็นไทยบ้านอีกครับผมแต่ว่าได้ไป2 kill อันดับหกเป็นบึงการครับผมอันดับ7เป็นไทยบ้านอีกแต่ว่าได้ไป4 kill นะเลยอันดับ8เป็น KK ครับนักรบกุ๊กไก่รอบเป็น1 kill นะผมนะ อันดับ9รอบไป0 kill ครับ NTVG นะผมนะโอ้โห ถือว่าดูเดือดกันเลยทีเดียวนะผมนะ ป๊อด คักแบบว่าเดือดมันนะมันแล้วก็ตึงมากเลยเป็นเกมที่ตึงมากเลยโอ้แบบเดือดอะ สุดยอดจริงๆนะทุกคน